ราวต่อไปค่ะพาคุณผู้ชมไปกันที่เมืองปากน้ำโพนะคะกับกิจกรรมเสวนามองอนาคตนครสวรรค์เมืองแห่งศิลปะค่ะ ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะคะคุณทวีเสริมภักดีกุลค่ะเป็นประธานเปิดกิจกรรมเสวนามองอนาคตนครสวรรค์เมืองแห่งศิลปะโดยมีทางด้านของนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์นายกเทศมนตรีนครสวรรค์พร้อมด้วยคณะผู้เสวนาและก็นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อีกทั้งยังเดินชมศิลปะของนักเรียนที่เป็นผลงานแต่ละชิ้นนะคะที่ใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างกันออกไปสะท้อนให้เห็นถึงตัวตนในการสร้างงานศิลปะของน้องๆนั่นเองค่ะ
แล้วก็ยังมีการบรรยายนะคะในเรื่องของการออกแบบเมืองศิลปะ และการเสวนาเรื่องมองอนาคตนครสวรรค์เมืองแห่งศิลปะ ที่ได้รับเกียรติจากวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้แก่นักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ศิลปินร่วมสมัยดีเด่น รางวัลศิลปธรและคณะอาจารย์และการสนับสนุนนะคะ จากอนาคตนครสวรรค์เมืองแห่งอนาคตนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นหัวข้อหลักที่เขามาพูดคุยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
การมองอนาคตนครสวรรค์เมืองแห่งศิลปะ ถือว่าเกิดขึ้นนะคะเพื่อที่จะพัฒนาเมืองสู่ความยั่งยืน มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะพัฒนาเมืองรูปแบบใหม่ โดยใช้ กลยุทธ์ด้านยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองศิลปะนานาชาติ แล้วก็สร้างข้อตกลงร่วมกัน เพื่อยกระดับนะคะเศรษฐกิจของท้องถิ่น แล้วก็ดึงดูดผู้ที่สนใจในงานศิลปะ และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ พร้อมทั้งยังเป็นการส่งเสริมการสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนในท้องที่อีกด้วยค่ะ
ใช่